ก็เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า A Dusty Trip นะครับ โอเคครับผม map นี้ก็จะเป็น map ประมาณว่า ขับรถนะครับแว้นรถ ซึ่งผมส่วนตัวผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จุดประสงค์และจุดหมายปลายทางของ map นี้ มันคืออะไรนะครับโอเคครับผมก็จะเล่นตาม feel นะครับเขาให้ผมทำอะไรผมก็ทำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ ผมมาแล้วนะผมมากับเพื่อน <laughs> ผมนะครับอันนี้ก็เป็นผมไม่รู้อะไรครับไอ้ Google นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับแล้วก็เหมือนจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับโอเคนี่เป็นวันที่แสงแดดแจ่มจ้า อ๋อสวัสดี เอามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย
อันเนี้ย มันต้องใส่น้ำ เครื่องหม้อเย็น
เขาบอกว่าให้ผมเอาน้ำใส่นี่นะ
ต้องใส่ตรงนี้อ้าวใส่ไม่ได้ตายแล้วอัปเดต ใหม่ใส่อะไรไม่ได้เลย
อ้าว
ได้แล้ว
<laughs>
เติมน้ำ ออย
แล้วผมต้องเอาน้ำจากไหนวะเนี่ย
ก็อยู่ข้างในเครื่องยนต์ น้ำมันแก๊สนี่ใส่มุมนี้ นี่ ใส่น้ำมันได้ยังเนี่ยเวส
ไปแล้ว
โอเค ไหนลองเดี๋ยวลองขับดูก่อนไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่อัปเดต ยังไม่ได้เอากล้วยเลย
กุ๊ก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  ผมสำรวจเขาบอกว่ามัน มีไฟฉายนะเดี๋ยวผมเอาไฟฉายไปอวดเพื่อนดีกว่า
เบอร์เกอร์ก่อนละ
แปะอะไรไม่ได้เลย ช่างแรง
<laughs> ผมเอาไฟฉายเก็บไว้ในนี้นี่นะโคตรแสบอ่ะ
การกดนั่งมันจะลำบากนิดนึงครับ
ผมก็ปิดประตู แล้วก็ผมก็จะนั่งนะครับ ผมก็นั่งได้แล้วนะครับ
โอเคโอ้แล้วนั่งกันหมดเลย คือคิดว่าเราจะขับติดว่างั้น
เพื่อนผมคนนี้ก็จะเป็นคนขับรถนะผม <laughs> เพื่อนผมจะเป็นคนขับรถนะครับตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่นะว่าจุดประสงค์ของแมปนี้ตกลงแล้วมันคืออะไร ผมนำทำไมเนี่ยตอนนี้ผมเล่นทำไม
บอกแล้วสตาร์ทไม่
ติดในเครื่องยังไม่ใส่เลยเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ย
ฮะ
เครื่องหลุดไอ้เหี้ย
ได้ออกเดินทางหรือยัง
เครื่อง
ได้แล้วนะครับตอน
อุ้ยสตาร์ทได้เก่งมาก
เก่งเก่งเก่ง
ไปเลย ขับเรื่อยๆไม่แวะไม่ต้องแวะ
จริงๆมันไม่ใช่การเดินทางของผมหรอกครับจริงๆแล้วผมโดนชายฉกรรจ์สองคนนี้ลักพาตัวมาครับทุยพูดเล่น
คุณเอ็มกินอันนี้เนี่ย มันมะเขือ ลดค่าความหิว เฮ้ยอย่าเหวี่ยงปากอย่างนี้นะ
<laughs> ผมทำอะไรวะเนี่ย ประตูรถก็ไม่ปิด แล้วมือผมเป็นอะไรเนี่ยติดอยู่บนหลังคา เฮ้ยขวานผมออกไปข้างนอกแล้ว
มันไปโดนได้ไง
เออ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 
เดี๋ยวเอ็งรอก่อนเอ็งรอคนดังก่อนคนดังปิวเอ็งเห็นคนดังปิวไหม
Go baby let's go baby
โอเคไป เปิดให้เขามานั่งข้างหน้าครับ
เอาให้ถอดล้อเลย
เรา
เอ๊ะล้อใหม่เอา
ล้อหลุด
ตอนนี้ผมเดินทางกับชายฉกรรจ์อีกแล้วนะผม
ใส่ล้อ
<laughs> ชายฉกรรจ์สองคนนะครับเอ้าหาย
ก็ใส่นี่หว่า ขอลองใหม่
ชายฉกรรจ์ผมหาย
ติดอะไรถ้างั้น
ไปไหนอ๋ออยู่นี่ ครับผมเดินทางกับชายฉกรรจ์นะครับรอบนี้ผมมานั่งข้างหน้าเป็นเพื่อนคนนั้นนะครับชายชุดดำ
กูนำ
แล้วก็ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับเป็นGoogle นะครับ Google เป็นลูกเล็กเด็กแดงนะครับไปนั่งข้างหลัง ไม่ใช่อะไรผมแย่งเขาเมื่อกี้ โอ้ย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 
เฮ้ยเรียบร้อยลาก่อน
เฮ้ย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 
เอาขับยังไงเนี่ย
ไอ้ที่กูหักไปแล้วกูนึกว่าไม่มีเรียบร้อยเลย
เฮ้ย
โอ้ยเกิดอะไรวะ
โอ้ยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมตอนนี้
กับล็อบบี้ ทะเลทรายนะ ไม่เอาของหวานนะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเรา เฮ้ยสำหรับพวกเห็นไหมของหวาน
ของหวาน
มันบอกเลย dessert ของหวานปลอดภัยที่สุด
ของหวานปลดเฮ้ย desert ไม่ใช่ทะเลทรายเลย
ก็ได้
เฮ้ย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 
ดู
มีซองมงซองบี้ครับผม
นี่ก็เยอะเหมือนเดิม
ซอมบี้สมบู
ก็เยอะเหมือนเดิม
โอ้มีแอปเปิลให้ผมกินนะครับ
น้อยกว่าเดิมนิด
ผมขอกิน อร่อยจังเลย มีพิซซ่าด้วย
ช็อกโกแลตดีกว่า
มีพิซซ่าด้วยนะครับ โอ้พิซซ่าให้อย่างเยอะนะครับ
มันจะมีแก๊สให้ไหมเนี่ย
แล้วผมปีนขึ้นมาทำไมมันเป็นชั้นเดียว นี่ผมเอาอันนี้ไปตีไนเกิลดีกว่า ผมเอาอันนี้
แก๊สตกนะ
เอ๊ะทำไมกูนั่งอย่างเงี้ย
ตีไนเกิลจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ทำไมบอกมันนั่งได้วะ
จึ๊กจึ๊ก
ไอ้เกิ้ลไอ้ชิคเก้นเบาะลอยได้ เกิ้ลเกิ้ล
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเป็นอะไร เฮ้ยเป็นอะไรนายเป็นอะไร
แก๊สปุ๊บ99
ไอ้เกิ้ลเกิ้ลมึงดู
ใส่ ครับ
เกิ้ลเกิ้ลมึงดู
โอ้ อย่าตบโห
<laughs>
เอาตบกันได้นะ
เติ้ล
ว่า
ประตูจะชัดไอ้เหี้ย
คุณเอ็มหยุด
เนี่ยนี่กินอันนี้ มีของกินไหมนี่กินอันนี้เกมนี้นี่
นี่คุณเอ็มเอาปืนไป
เฮ้ยเขามีปืนเขาแนะนำเอาปืนให้ผมอะ
เก็บในกระเป๋า
เฮ้ยชอบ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 
เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยสิผมไม่ได้เอาไม้มา โล
เป็นเครื่อง
มันคืออะไร เครื่องอะไร
มันเหมือนใบพัดอะมีแก๊สเกินมีแก๊ส50อะ
กินพิซซ่า
ห้ามขโมยของ
เอ้ยเอ้ย
อ่านี่
ระวัง
ไอ้
ใครขโมยของ โดนัทชัวร์เลย มีคนกินโดนัท
ผมกินพิซซ่าไปครับผมตายเลย
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงเรา
ไม่กูก็ไม่โดน
ฮะ
กูก็ไม่โดน
เออเอง มาหลบตรงมุม
สรุปเมื่อกี้ผมตายนะเมื่อกี้ผมขโมยพิซซ่าใน shop นะผมตายเลยนะครับผมอ่ะก็การเดินทางใน ชื่อ map ว่าอะไรวะการเดินทางในทะเลทรายนั่นแหละครับผมลืมชื่อ map A Dusty Trip น่าจะใช่ การเดินทางในทะเลทรายของผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สูงสุดที่เพื่อนๆและนายเกิลของผมพาไปได้นะครับก็ 2,000 กว่าเมตรนะครับก็ประมาณ2 กิโลนะครับด้วยรถกระบะเซ็งคิงคันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับบ๊ายบายครับ go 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 go.